สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสแตนเบดนะฮะอยู่กับผมออสแตนเบดและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้เกม Agar.pro นะครับเซิร์ฟเถื่อนหูควยหมานะฮะที่มีแต่คนเล่นกันเทพๆทั้งนั้นเลย
โดนแดกเลยไอ้เหี้ย
นะฮะ <coughs> เรามีแก๊งของเราอยู่ฮะก็คือแก๊ง AA Fuck ครับผม เราจะเปลี่ยนเป็นสายเดิมครับ แต่มันขึ้นเฮียไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะอ้าวเกิดมาเราก็เจอกับดงตีนซะแล้ว วิ่งหนีวิ่งหนี เราเจอดงตีนนะตอนนี้เราต้องได้ไล่กินเม็ดงำๆไปก่อนเฮ้ยเม็ดใหญ่ เฮีย
เดี๋ยวตีไอ้สัตว์
ทีนี้เราเคย
งมแดกแม่ง
เมื่อกี้ที่ผมไปเล่นมาก็คือเราไปติดอันดับที่15แต่ไอ้เฮียเนี่ยอะไรไอ้เฮียเนี่ยอะไรฮะฮะ กูมีสเต็ปความเป็นทีมนี่นี่ นี่ นี่ไอ้เฮียแปดเฮียแปด ไปหา FC ซะไป รวมร่างกลายเป็นโอ้ยเฮียอะไรขึ้นมาไม่รู้ไปละหนี เงียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็น
แตกพองดอง
เฮ้ย ไม่กูโดนขังให้ตายเหอะซาร่าจอร์ดเดอะบอดี้เราต้องเข้าแสกกลางครับ
เฮ้ยยังไงกูขอแดกเราโตตัวนึงแล้วกันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แตกเลย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอเกิดมาเจอดงพี่เบ
อะไรวะ
แม่ง
เฮ้ยเราจะเอาแมปดำบ้างฮะ
เชียร์ไอ้โพลิสไอ้สัตว์แม่งวิ่งดักรถกูเมื่อวาน
นี่ฮะเป็นคือสเต็ปการทักทายของชาวไทยนะฮะสวัสดีครับเงอ หยับหยับหยับว้ม
โอเคกูเจอโรนลโดไอ้สัตว์
อะไรอะไรพวกวาย
แดกไอโดแดกไอโด โรนลโดโรนลโด
ฮะฮะอะไรอะไรเอก้าอย่าเหลิงเอก้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เชี่ย โดนกินไส้ควาย โอ้โหสีสันสวยงามมากฮะปรับภาพดำทีนึง เฮ้ยแม่ โอ้ยเหี้ย ไอพวกที่มันแตกตัวเนี่ยเวลาไปกินเม็ดเล็กๆที่มันเห็นเพื่อนมันคือพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกโลภนะฮะมันจะตายในไม่ช้าเงียบ
เชื่อล้างเอาพันล้างเอาพันไอ้สัตว์
<laughs> เชี่ยนารูโตะ ไอสัตว์มึงเคยทำอะไรกูไว้ ให้ตายเหอะซาร่าจอร์เดนเดอะบอดี้ เงียบ ยืนรอเหี้ยอะไรวิ่งอยู่ครับไอสัตว์ ลูกพี่นะครับลูกพี่ พี่ลูกพี่น้ำลูกพี่ วิ่งเร็วมาทางนี้เร็วรวมร่างเร็วนั่นแหละ เสร็จกูไอเชอรี่ <laughs> ชื่อแม่งติงตองมาร้องกิ้งกิ้งมากเลย
เฮ้ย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 จอยเดอะบอดี้สัตว์เอ้ยจอยเดอะบอดี้จอยเดอะบอดี้ต่อเลย อ้าวเฮียเท่าเดิม
นั่นแหละไอ้ควาย แตกที่โง่ เสร็จกูแล้ว
ลีดออฟอีเจนเหรอลีดออฟอีเจนพ่อง
จัมโบ้จัมโบ้ จัมโบ้เหรอจัมโบ้เหรอ จัมโบ้
แดกมั่งแดกดิเฮียแดก สัตว์เลยจอยเดอะบอดี้
อ๋อเชนี่โลบเหรอโลบเพื่อนมึงเหรอ ฮะจัมโบ้นมใหญ่ มึงเจอเอ้ยพี่ฟักใจเย็นพี่ฟัก
รอไอ้ควาย
โหพ่อมึงตายมายืนมุมเฮี้ยตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยเอกา
อย่าไอ้ชี้ดำร้ายสัตว์ อาลีเก่า
หนีฮะหนีฮะเฮ้ยเฮี้ย ลิงน้อยร้องลีลาเฮี้ยอะไรเนี่ยหลายรอบแล้วสัตว์ เราต้องมีแก๊งของเราครับ เฮ้ย Lead of Legend
Hero of the Storm Hero of the Storm
เนี่ยมาอ่านผิดดิ Hero of the Stone
นี่มันแก๊งไม้เสียบลูกชิ้นนี่หว่า
ใครก็ได้ไปช่วยกูเท เฮ้ยเฮ้ยโดนเล่นเว้ย เฮ้ย มันเอาว่ะลูกพี่ เอาไงดีวะ ช่วยกูหน่อยดิ เอาขึ้นบนฮะ
ชิโรนโดไอสัตว์ห้องน้อง
<laughs> โอ้ย C3 ขุมที่4แล้วตอนนี้ C3
โรนโดแดกกูเรียบเลยไอสัตว์ เชียร์เสือคือกันโรนโดอีก อีเหี้ยไม่ไหวแล้วเอาจริงเลยสัตว์
โอ้ยเฮียแตกเลย สัตว์เอ้ย ไอ้เฮียเอ้ย อยู่รอพ่องดูไข่ไงเฮีย กำลังเงียบๆตั้งนานไอ้สัตว์ เฮ้ย
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ยมึงใจเย็นดิฟัก เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่มันเอาผมมาลูกพี่ ไม่ ลูกน้องกูไปหมดเลย กูจะกิน AA สีฟ้าให้ได้ <laughs> ขาวดูมันเล่นดิ แดกใครได้
อยู่บน ไปแล้วปะวะ
แดกมัน เอาเฮีย เอาแดกไม่ได้อีกกูหนีละ เฮ้ยเท่าทุนเท่าทุน เอาตัวมันเล็กลงแล้ว
I need your love and you love me and it down. I would doctor
เดี๋ยวไปกดทำเฮียอะไรเนี่ย
to me. I need you, baby.
<laughs> ตัวกูปิดแม่งกินไม่ได้เฮียแม่งปิดอยู่ สงสัยอ้าปากไม่พอเฮีย ตัวเราอ้าปากไม่พอนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยอยากกินจริงๆเลยเด็กคนนี้ ที่นี่กำลังรวมร่างกัน รีบกิน อ้าวมันรวมร่างกันแล้ว แก๊งฟักของเรานั่นเองนะฮะ ขอบใจ
ยิงยิงยิง อีดอก
อุ้ยตอนนี้ไอ้สองนี่คุมอันดับเลยนะฮะ
บอกไม่จำบอกไม่จำบอกว่ายิงยิงไงล่ะมึง ตาเก้า ขอยาหน่อยเลือดตกตีน เตะ
เดี๋ยว ไอ้เชี่ยวูฟ กินวูฟเหรอเอกา.pro
ทีมหน่อย ขอยา
เฮีย วิ่งไปเร็วเข้า
ไม่เอาตัวแข็งอีกอะ ไม่มีเกิดไม่มีเกิดไม่มีเกิด
โจ๊กเกอร์ทำเฮียอะไร โจ๊กเกอร์วาไรตี้โชว์สัตว์
แตก ไงล่ะมึง
ไปนะไปนะ
ดูดาร์กดูดาร์กดูดากเหรอไอ้สัตว์ <laughs> ชื่อเหี้ยดูดาก ดูดากเหรอดูดาก ดูดากต้องโดนกินแน่ดูดาก กินดูดากเร็ว เงียบ
กูเกิดแล้ววู้
เชี่ยนี่แหละแตกให้หมด
โบกมั่งแตก อื้ออื้ออื้อ
เฮ้ยตืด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  ตืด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  เร็ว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 เร่ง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 การเจริญเติบโตของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ โลภไงเฮียเอตัวนี้โลภไงโลภไง โลภนะฮะด้วยความโลภเขาจะทำให้เอตัวนั้นตายนะฮะ เวลาเล่นเอก้าอย่าโลภนะท่านผู้ชม <laughs> มันจะเป็นอย่างผมครับ เฮ้ยแฮกเกอร์นั่งนิ่ง
เกิดแล้วโว้ยวู้
ขอแล้วกันนะ
ตีมาตี เฮ้ย
นำทีมครับนำแก๊งนำแก๊ง
เออ
เฮียสอง
เจอคนแล้ว เอ้ย สัตว์แม่งมาตายแล้วก็นอนนิ่งอ่ะกูไม่รู้แล้วแม่งตายหรือไม่ตายกันแน่ไอ้เหี้ย เอา M107 เลยเหี้ยลงมา
นั่นแหละไอ้เฮีย เสร็จกูไอ้ก้าโปนี่กูช่วยไอ้สองไว้ใช่ไหมเนี่ย ไม่สองกูช่วยมึงนะเว้ย กูเพื่อนมึงนะ เอ้ย
กูเกิดอีกแล้ว ต่อตูดแม่งเลย
เอ้ยโกคู โกคูช่วยกูด้วยโกคู เฮ้ยแดกโกคูให้ได้
ระวังตูดท่านให้ดีๆ
อ้าวเชี่ยโดนตัวเองห้องตายควายเอ้ย
อื้ออื้ออื้อ อื้อ
ไม่ ไม่ สัตว์